เป็นไดถือปลาใหญ่อีกว่าจักเนาะโอ้ยบาทนี้แห้งจัง บาทนี้แห้งจัง โอ้ยบาทนี้แห้งจังพี่น้อง โอ้ยโอ้ยบาทนี้ โอ้ โพดแท้ สุดยอดเลย ขึ้นมานี่ โอ้ เบิ่งเด้อพี่น้อง เวลาเพิ่นเอาปลา เฮ้ย ครั้งแรกครั้งแรก ปลามันเข้ามานะครับมันตัก ตักสอนบาทเดียวนะครับเครื่องเคงนะครับ นี่แหละของแท้ เครื่องเคงเลย โอ้ แผนกตักปลาจนได้กินหนามจนได้เสมื่อย บรรยากาศหลังฝนตกครับ ท้องฟ้า อ่ามีเมฆเป็นบางส่วน แต่ว่า ท้องฟ้าก็เปิดนะครับท้องฟ้าโปร่งแน่ ครับ สวัสดีครับพบพ้อกับบ่าวรัฐล่องโขงนะครับ อ่าเมื่อนี้นะครับ พาพบพ้อกับบรรยากาศ อ่าวิถีชีวิตชาวประมงคือเก่านะครับ แต่คนละพิกัดนะครับ คนละสถานที่นะครับ แต่ว่าอยู่พื้นที่ของอ่า บ้านสงครนะครับ อำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีนะครับตรงจุดนี้ จะถามเพิ่นเพิ่นว่าพื้นที่ตรงนี้จะเป็น เขาเรียกว่าถ้ำไร ถ้ำไรป่ะสื่อสื่อสื่อพิกัดนะครับ บรรยากาศโอ้วิวธรรมชาติ ถือว่าสุดยอดนะครับครั้งแรกนะครับที่บ่าวรัฐเดินทางมาจุดนี้นะครับ สถานที่ตรงจุดนี้นะครับ อยู่ในเขตพื้นที่ อำเภอโพไซนะครับตัวนี้ ครับ บ่าวรัฐจะพาชมบรรยากาศนะครับ ธรรมชาตินะครับบริเวณเวิ้งกว้างนะครับตรงจุดนี้นะครับ เวิ้งกว้างกลางแม่น้ำโขงเออมืนครับ ฝนตกใหม่ๆนะครับ อาจจะมีดิน ดินตมนะครับปนกัน ปนกันกับอ่า ทราย กับพลานหินนะครับ โอ้มาถึงแล้วพี่น้องโอ้จุดนี้แคบเด้อ ครับ น้ำก็แคบ โอ้ปัญหาปลาทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวคน แนมไปนะพี่น้อง อ่ะจะไปเบิ่งน้ำกันครับ ใกล้จะถึงแล้วถึงคุณนายแล้ว โอ้ย บรรยากาศเด้อพี่น้องเอ้ย ท่านเพื่อนนะครับ ท่านใดที่ อ่า ชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับ ถือว่า ถือว่าถือว่าสวยงามสุดยอดเลยครับ เพราะว่ายังเพราะว่า สายน้ำเหลืออยู่หล่องเดียว ครับหล่องแคบๆลงมาเลย ครับ นี่ โอ้ ตรงนั้นก็จะเป็นหล่องอีกหล่องหนึ่ง ตัวนั้นพิกัดตัวนั้นอาจจะเป็น ตัวนั้นเป็นหยังเนาะตัวนั้น โอ้น้ำตัวนั้นก็แห้งแคบเลยพี่น้อง แนมขึ้นไปเลยครับ โอ้ จุดหาปลาเพิ่น ครับ พี่น้องทั้งฝั่งสปป.ลาวนะครับเพิ่นกำลังนั่งพักนะครับตอนนี้มาช่วงเวลาบ่ายๆนะครับช่วงประมาณ สามสี่ โมงแลงนะครับ ปลาก็อาจจะ งดน้ำแน่ แต่ว่า แต่ว่าเพิ่นมาหลายอีหลีนะครับสิบ ยี่สิบ บ่ต่ำนะครับแต่ละพิกัด เดี๋ยวจะให้เบิ่งนะครับ อืมไกลๆนะครับบกว่าง น้ำแคบๆนะครับพี่น้อง นี่ เพิ่นกำลังโอ้ยทำอาหารสู่กันกินเลยกำลังกินข้าว นะครับ นี่ นะครับนี่ จุดหาปลาผมคือจุดนี้แหละ หลักๆก็จะเป็นการตักสอนตักปลานะครับ ใช้วิธีในการตักเอา อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งมองนี่ของมันตักอีกจุดหนึ่งนะครับข้างๆกันนี่ครับ ใช่ละ นะครับ นี่ เห็นแล้วครับ เออผมตักเบิ่ง พื้นที่ตรงนี้ อืม โอ้ขั้นสอนเป็นเงานะครับมันจุ่มลงลึกนะ เบิ่งแล้วนี่ อ่าจุ่มลงลึก ครับ นี่ทั้งฝั่งไทยเขาได้เนี่ย อุ้ยวิวมุมนี่ สุดยอดเลยครับ มีแต่หิน หินทรายนะครับเบิ่งแล้วหินทราย อาจจะเป็นหินทรายนะครับหินทรายหินแข็ง ครับ <laughs> พี่น้อง มาเจอหิน หินรูปยังนี่ เฮ้ย หนาคือปลาอย่างนี่ปลาพยุนบ่หรืออย่างนี่เฮ้ย นะครับ โอ้ยก่อนโมเมนต์หน่อยๆเลยพี่น้องก่อนบักใหญ่เลย ครับ โอ้ เพิ่นใส่ลบคมลบ แดดได้ลบแดดลบฝนได้นะครับ การตั้งของหินนะครับเป็นฐานที่เบื้องแล้วก็มันคงอยู่นะครับ หินก้อนใหญ่นะพี่น้องก้อนใหญ่มากเลย โอ้สุดยอดเลยครับ มีก้อนเดียวที่สุดตั้งแต่งานอยู่ ตัวนั้นตัวนั้นจะเป็นก้อนกลมๆครับ อ่าก้อนบักใหญ่คือกัน น้ำหนักหลายตันเลยแหละ ครับ นี่ยังก็หิน ยู เอฟ โอ บ่ โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง เพิ่งเคยเห็น อ่ามาหลายสถานที่หลายจุดนะครับ อ่ามาเห็นรูปร่างต่างกันไปนะครับ เพิ่นมาหลายนะครับเพิ่นมาเพิ่นมาหาปลานะครับครอบครัวเป็นครอบครัวครอบครัวเด้เพิ่นก็มาซอยกันหาปลานะครับ น้ำนี่ไหลแห้งไหลเชี่ยวนะพี่น้อง ไหลแห้งขนาดเลยครับ อืม พี่น้อง เห็นปลายางไงเลยครับ นะ เดี๋ยวเบิ้งนะครับเบิ้งนะครับ <laughs> โอ้ สุดยอดแล้ว เจอแล้วครับปลายางปลายาง
มันหอมเวลา
ถือเบ็ดหรือถือสอนครับเนี่ย
ส่วนครับ
โอ้มันตักสอนนะพี่น้องคนใดนะครับเดี๋ยวปลายาง โอ้ สุดยอดสุดยอดฝีมือนะครับ เซียนป๋องทำไรพนละ
ทำไรวะนี่
สุดยอดฝีมือนะครับเพิ่นตักสอนนะครับ ถึงมือหาปลาเพิ่นนี่แหละเพิ่นสั้นไว้เยอะนะครับ มีเบิดนะครับแต่ว่าเพิ่น อ่า ถือจังหวะปลามันขึ้นมานะครับถือเบิดกูปลาเลยครับโมเมนต์เฉพาะปลาย่อนอย่างเดียวนะครับ
ไปจกเงี้ย
ฮะพี่น้อง เริ่มลงมือแล้วครับ เป็นรอบค่ำรอบบ่ายครับรอบแรงนะครับ ถ้าเบิ้ง อ้าวอ้าวเป็นยังไงเนาะ อยากชมอยากชมพุ่นวะ <laughs> ยังยังครับยังเห็นตัวหนึ่งครับพี่น้อง <laughs> ปลายอนน้อยปลายอนน้อยพุ่นวะ นี่แหละครับ เออ ครับ ผมจะตักเอาอันนี้ โอ้นี่เป็นเป็นจุดของเพิ่นนะพี่น้อง จุดตักปลานี่เห็น เห็นดูเป็นยังไง โอ้ รูปแบบในการตักปลาของเพิ่นนะครับ อืมต้องมีความชำนาญอาศัยความชำนาญนะครับ จังหวะ
นี่เนี่ยเขาว่าเบิร์ดเบิร์ดเลย
เออ
ชีวิตคนตักปลา หา
ครับ
ลำบาก
เริ่มเบิ้ง เริ่มตักเลยพี่น้อง ฮะ ขอชมชมหน่อยชมหน่อยชมหน่อย เป็นไงถือปลาใหญ่อีกว่าจักเนาะโอ้ยบาทนี้แห้งจัง บาทนี้แห้งจัง โอ้ยบาทนี้แห้งจังพี่น้อง
เนี่ยออกน้ำก็มี
โอ้ยโอ้
ของแท้ของ
โอ้ยบาทนี้
น้ำเล่านะ
โอ้ โหโพดแท้
โอ้โหเนี่ย
สุดยอดเลย ขึ้นมานี่ โอ้
จะเป็นสองกิโลสามกิโลคุณบนนี่
แคปไว้นำแคปไว้นำ
ของแท้ของแท้ของแท้
โอ้ยมันสิเว่าสองสามโล สี่โลห้าโลบอยู่ดอกนี่ โอ้ย บ่หอดบ่ ว้าวมองเดียว โอ้ย พอโผล่มาเหลือแท้ อีหยังวะโอ้ยบ่เคยเห็นเด้ครั้งแรกเด้อ
ยังนี่
ครั้งแรกเด้อครับ ที่ว่าจังไดก็ว่าเถอะครั้งแรกที่เคยมาเห็นเพิ่นได้ปลาหลาย ตักปลาบาทนี่ มันบ่เว้าเด้นี่
งามเลยวะ
โอ้ย
เสมอกันเปี้ย
โพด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 
คุณน่ะ
โอ้
โอ้ยบ่เคยเห็นจักเทื่อว่าเพิ่นตักปลาได้หลายปานนี้
โอ้ยมาอย่างไรเนาะนี่ยังมีอยู่ได้เนี่ย โอ้ยังมียังโอ้ย สรุปแล้วเพิ่นชวนกันมาเอาบุญนี่นี่เนาะมาเที่ยว อันตัวมือหมู่ใหญ่ครับหมู่เนี่ย พากันมาเที่ยว ปลาอพยพนี่ครับถึงฤดูปลาเขาแล้วปลาย้อนอพยพเนาะ วิถีชีวิต ชาวประมงนะครับยอมรับเพิ่นเลยครับจุดหาปลาที่มันที่สุด
เอาหรือว่าสอดเท่าผ่าพัด
ครับ อุ้ย
สู้ลายโหดด้วยบ่คือไป
โหดโหดเนาะ อุ้ย สอนมานสอนมาน
สอดเด็ด
โอ้เพิ่นมีตำราสูตรเพิ่นเฮ็ดสอนได้นี่ เออตัวมันจังมานเอาคักกันแน่เนาะ
มืองดไปเฮิงเตอป่า
อืม เดี๋ยวว่า
แปะแปะ มีแต่ปลาย่อนน้อย
โอ้ยหน่อยก็มีแต่ตัวงามเนาะ
เสมอกันเปียเลยปลา
โอ้ยว่ามันขัด
ปลางามมันปลาเสมอ
ปลามองยังว่ามันอีกแบบหนึ่งเด้แม่นบ่ปลานี่มันแบบ
ปลาหมองมันบ่งาม
เออ เบิ่งเด้อพี่น้อง เวลาเพิ่นเอาปลา เฮ้ย ครั้งแรกครั้งแรก
มาว่ามันแดงแตกแล้ว
ตักปลา โอ้ยน้ำไหลๆอย่างสิ เวลาปลามันเข้ามา ปลามันเข้ามานะครับตัก ตักสอนบาทเดียวนะครับเครื่องเคงนะครับ นี่แหละของแท้ เครื่องเคงเลย โอ้แผนกตักปลาจนได้กินน้ำจนได้เสมื่อย ตักปลาใส่เข่งนะ นี่แหละสอนเพิ่นตักนี่ ดังได้เนาะผมเห็นดังนี่ป่ะ ดังนี่ เลี้ยงมามันเสียดังสอนเพิ่นนี่ สุดยอดสุดยอด ครั้งแรกนะครับที่เดินทางมาได้เห็นบรรยากาศแบบสดๆปลาตักปลาแบบได้หลายที่สุด นะครับการตักปลาของเพิ่น ครับ
ว้าวล่อจักบาทเนี่ยค่ะ
ตักแล้วครับปลาดีก็หลายขนาดเลย เป็นไง ปลาเริ่มจนแล้วครับปลาเริ่มจนแล้วปลาเริ่มมาแล้ว เป็นไงทั้งเทิงทั้งเทิงพี่น้องทั้งเทิงโอ้ทางนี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 ้อีกแล้วโอ้ยของแท้ของแท้
ขั้นซ้อนขั้นซ้อน
ไปเบิ้งไปเบิ้งไปเบิ้งครับไปเบิ้งครับ
เร็วขูดเขาเลยขูดเขาเลย
ไปเบิ้งเลย
เน้นเน้น
เบิด สุดยอดสุดยอดมีวัตถุปลาอีกเลย ปลายอนปลายอนโอ้ย ของแท้เลยของแท้เลย
เบิด เป็นไหน
เห็นไหน
เบิดแล้ว
โอ้รอบคำนี่ยังมีอยู่
เอาเมนูเดี๋ยวเอาเมนู
โอ้รอบคำนี่ รอบคำปลาเข้ามาเรื่อยๆมามาเรื่อยๆแล้วครับ ปลาเริ่มมาเรื่อยๆแล้ว
ขาดเลยนอกวอง
โอ้ โอ้
ก่อนเนาะ
โหดังขาดปลามันปลาใหญ่ตำเลยทั้งพุ่น โอ้
โอ้ป่า
โพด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 
ปลาขึ้นยังมันแรง
รอบคำนี่แห้งจนเลย
โอ้
ระวังเหยียบเด้อ โอ้ย โอ้ โอ้ยตัวนี้ ตัวนี้พวกมัน
เจ้านั่นก็บ่ใส่
มันรู้บ่
เพิ่นน่ะก็อุ้ยอุ้ยอิหยัง
รู้บ่
ลงแม่ลงแม่มันเล็กทำมา
โอ้ย สุดยอดเลยสุดยอด
ปิดไปหุ่นเลยบ่ปิดจังได๋จะมันหอดหัว
บอกว่าเอาแต่เอิง เพราะว่าพวกเราตั้งแต่พยางหันเราบ่ได้อยู่
โอ้โห อาจจะวดอะไรทั้งนั้นโอ้ยโห มวนกรุ๊ปเลยครับมวนกรุ๊ปเลยครับ โอ้ยมือนี้คำมาได้แหงปลาแหงมาหลาย โอ้ยสุดเท่านั้นเลย คือทอดเทิงคุณบอก ใครอยู่ยังเอาท่านวางนี่เนาะ เฮ้
มันเป็นจังหวะพอดีเลย
พอดีจังหวะท่านเนาะ
แมนผู้หนึ่งเสียผู้หนึ่งก็เสีย
โอ้ยคัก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 
บ่วิดดอกบ่มันถึงที่ยังหลาย
โอ้ยพี่น้องบรรยากาศมองนี่ นี่แหละศูนย์รวมปลา เพราะว่าลองน้ำที่อากาศค่ำมากอย่างสีปลาแห่งหลาย นะครับ
เราเว้ย
อ่า
บ่มันมาชัว ทุบเลย ขาดบ่ บ่ขาดตัวมันขาดมันอ่อนมันลงไปแล้วมัน หลอกเขาเนี่ยเอานี่
ได้เสียบาทเลยเนาะ ใช่ป่ะ
ขันมันหูโอ้ย
เออ
บาดลุ่มเฮาอีกเว้ยบัดนี้
โอ้
โอ้ยโลภะหลาย
โอ้ยคักคักคัก
ห้องล่าง
โอ้ พี่น้องเลย สุดเท่านั้นเลย
ปลาไปเลย
ฮะ ยังทารุนกันเป็นบาทเป็นบาทไป
วางเยอะถึงร้านไหลได้มือเถานี่เขา ไหลอยู่ไหลดีเลย
ฮะมือนี้คำเขาคำเขาเลยพี่น้อง เอารัดจะได้เดินทางปลากลับเลยครับ ก็จะได้เอาปลาน้ำเพิ่นสื่อปลาน้ำเพิ่นมากินน้ำเพิ่นได้หลายนะครับ นี่เลยครับ ผลงานเพิ่น ผลงานได้หลายแต่ว่ามื้อนี้ซื้อเอาสำนีซื้อมากินนะครับพี่น้อง ปลามีแต่ตัวงามเลย ครับ ประมงรูปรอ ครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณนะครับ พี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับให้กำลังใจบ่าวรัฐนะครับ ในการนำเสนอนะครับวิถีชีวิตของชาวประมง ชาวประมงพื้นบ้านนะครับในการทำมาหากิน อีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ครับ ไปบ่าวรัฐจะเดินทางกลับแล้วครับขอบคุณครับ ยังพบพอกันอีกครับสวัสดีครับ